ครับวันนี้เราได้วัตถุดิบนะฮะ เขาเรียกว่าหอยขาไก่ แต่วันนี้นะครับเราจะเอาส่วนเอ็นนะครับ มาเพื่อจะทำเป็นซาซิมิ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ต้องผสมก่อนนะครับ กิน นี่เป็นน้องนกนะฮะวันนี้จะมาเทสนะครับว่า จะรู้เรื่องไหม อ้าวเดี๋ยวผสมวาซาบิก่อนนะครับ
น้ำลายไหล
เอาละครับตอนนี้ก็ผสมวาซาบิก่อนนะครับ
ขอแบบเข้มๆนะครับ
เอาเข้มๆรับรองได้จุกๆฮะ
หอมนะครับ
นี่เขาเรียกว่าเอ็นหอยขาไก่ เมนูใหม่นำเสนอ
ไม่เคยกินด้วยนะครับครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกนะ กินแล้วบินได้นะฮะกินแล้วนกก็บินได้
นี่น้ำลายเต็มปากแล้ว
ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube แพเสเป็ดด้วยนะครับเอาละครับเข้าปากครับ
อือ หวาน
สุขุมนุ่มลึกนะ
หวานนุ่ม สุดยอด ติดใจอย่างแรง
โอ้หวานมาก
หวาน
หวานจริงๆ เนี่ยครับเอ็นหอยเอ็นเอ็นหอยขาไก่นะฮะ
ติด หวานจนติดมันนิดนิดนึง
ตอนแรกเรานึกว่ามันจะออกเหนียวเหนียวไหม
ไม่ไม่ไม่
เราจะ burn ไหมก็เลยตัดสินใจว่าไม่ burn นะฮะ ก็ลองดูนะเอ็นหอยนะฮะ
มันมีความมันของมันอยู่ แล้วก็ความหวาน
เฮ้ยแต่มันหวานนะ หวานเป๊ะฟินเวอร์
อืม
ติดตามกันด้วยนะครับช่อง YouTube แพเสเป็ดนะครับ
อืม